มาแล้วค่ะมาแล้วพายุฤดูร้อนเตรียมรับมือ ห้าสิบเอ็ด จังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้าง
อย่างไรบ้างเหนืออีสานกลางใต้วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะในช่วงวันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้ในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยามีการประกาศเตือนภัยอุตุนิยมวิทยาฉบับในเรื่องของพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะก็จะมีในส่วนของทางภาคเหนือยังอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านนะคะแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตราดกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังจะมีอยู่ในส่วนของจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีค่ะภาคกลางก็จะมีนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานะคะนครปฐมสมุทรสาครแล้วก็สมุทรสงครามรวมไปถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลค่ะส่วนภาคตะวันออกก็จะมีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระนองจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ตราดด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนในเรื่องของการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ห้าเตือนภัยพายุฤดูร้อนในช่วงวันเจ็ดพฤษภาคมนี้ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องหรือโทรสอบถามที่ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง สาม แล้วก็ดูแลสุขภาพระมัดระวังในเรื่องของการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ป้ายโฆษณาแล้วก็ในส่วนของพายุนะคะตอนนี้ก็อาจจะเป็นฝนใหม่ฟ้าใหม่ระวังเรื่องของฟ้าผ่าด้วยค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากนะคะหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ